สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ เช้านี้ครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวท้องสองโตครับ น่าเลี้ยงทั้งสองโตพี่น้องนะครับ ประกันท้องทั้งสองโตครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคม ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญครับ ตัวนี้แบบอ้วนแบบหนาครับพี่น้อง ตัวที่สองแบบใหญ่พี่น้องเอ๋ยนะครับ เอาเป็นงัวคอกเดียวกัน เพิ่นซื้อ พี่จ่าซื้อมานำกันนะครับ เดี๋ยวเบิ่งแต่ตัวนำกันครับพี่น้องครับ ราคาส่งฟรี 150 โลทุกตัวครับ เอาตัวแรกเลยครับพี่น้อง ตัวแรกครับเป็นงัวท้องครับพี่น้อง สูง 138 ครับ ไปหา 139 ครับพี่น้องนะครับ 38 บวกลบนะครับ ท้อง 3 เดือนกว่า หนังหนา อ่างลึก อ้วนๆนะครับ ตัวนี้เปิดไว้นะครับ 33,000 ครับพี่น้อง ส่งฟรี 150 กิโลครับ หนังหนา อ้วน สดครับพี่น้องนะครับ ท้องผสมบรามันแดงนะครับพี่น้อง 33,000 ราคานี่ต่อรองได้ครับ เอาพี่น้องเอ๋ย งัวพอดีเลี้ยงครับตัวนี้นะครับ กินหญ้าเก่ง นิสัยเชื่องครับ บ่ซนบ่หยังครับ ขาทกขาถอนประกันให้ 15 มื้อครับพี่น้อง ท้องประกันให้ครับ อัลตราซาวด์เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับ 3 เดือนนะครับ สมโตมา ประกันท้อง อ้วนนะครับพี่น้อง เป็นงัวหลายๆท่านต้องการนะครับ หายากครับพี่น้อง งัวหนังหนาอ้วนสี่นะครับ นี่ น่าเลี้ยง 33,000 นะครับ ตัวที่สองท้อง 7 เดือน ตัวใหญ่กว่านี้ ฮ้องราคาส่ำกันในเบิ่งกันครับ ข้าพี่น้องอยากไปนำกันนะครับ เพราะว่าเพิ่นมานำกันนะครับ เอา หนังหนา สดนะครับ นี่ นมงามนะครับ นมสี่เต้า เล็กกว่าเท่าปกติครับ ผ่านการมีลูกแล้วสองโตนะครับ แต่เบิ่งจากนมแล้ว เหมือนได้ลูกตัวเดียวเนี่ยพี่น้องนะครับ เอา นี่แต่ว่าพี่จ่าเบิ่งบักเขาเพิ่นมีสองบัก หรืออาจจะเป็นลูกแรกก็ได้นะครับ บ่เกินลูกสอง คลิปหูดำ จมูกดำ บ่ฉีกบ่แหว่งครับ 33,000 หนังหนา อ่างลึกครับ เหมาะสำหรับเอาไปเป็นแม่พันธุ์เลยนะครับ เป็นงัวพี่จ่าซื้อมา เอ้า ไปขายงัวน้องแดงพี่จ่า <laughs> เพศดำนะครับ พวงหางดำ เบิ่งถ่ายเพิ่นครับ ตาดหลังกว้าง กว้างแฮงครับพี่น้องเบิ่ง ต้องบอกว่าน้องสมบูรณ์แฮงนะครับ สมบูรณ์แฮงงัวตัวนี้ เบิ่งหลังติล่ะนะครับ หลังเพิ่นนะครับ เพศดำนะครับ นมสี่เต้านมงามงามนะครับ นี่ เดี๋ยวพี่จ่าเขาจับให้เบิ่งนะครับพี่น้อง นิสัยดีนะครับ 33,000 ต่อรองได้ครับพี่น้อง เอาส่งฟรี 150 กิโลไปเลยนะครับ หันหน้ามาลูกมา สดดีครับพี่น้อง สดดี จมูกก็บ่ฉีกบ่หยังละครับ นี่ ใบหูก็บ่ฉีกครับ อ่ะ ใบเขาแต่งให้น้อยนึงพี่น้องนะครับ นี่คลิปหูดำ จมูกดำนะครับ หนังหนา อ่ะ โซ่ลูกโซ่โตนะครับ ห้อง33เอาเบียงไปฟังหนึ่งลูกไป เบียงไปได้ไปจานอะไร นะครับโชว์อีกฝั่งหนึ่งครับ ฟัง นี่สดบ่พี่น้อง สดบ่เกี่ยงดีบ่ โอ้ยเนื้อหนัง นะครับท้อง3 เดือนกว่า พี่น้องลองคิดเบิ่งว่าถ้าเกิดเพิ่นท้อง7-8 เดือน งัวตัวนี้มันจะเป็นแบบใดครับหนังหนาๆสิ ผมว่าตึบเลยพี่น้องความอ้วนหนาตึบนะครับ เอาสดดีเด้อพี่น้องนะครับ สนใจโทรมาเลยเด้อนะครับเครื่องดำนะครับ เพศดำพ่วงหางดำครับหนังหนาดีงัว อ่ะขวัญจับอยู่หมองนังครับเดี๋ยวพี่จ้าเขาจับให้เบิ่งครับพี่น้อง หลายท่านมาอยู่ไกลๆนะครับย่านจับบ่ได้ อ่ะนี่ครับนี่รูปได้จับได้ใบได้ครับพี่น้อง นี่ครับเอา งัวเชื่องนะครับจับได้ใบได้ครับนี่ครับหลังแปนเอือดเติดเลยพี่น้องนะครับจับได้ใบได้เด้องัว นี่ครับน้องเพิ่น นะครับเอาหลายๆท่านว่าโอ้จับให้เบิ่งแน่ ย่านมันส้นย่านมันยังย่ำสื่อไปครับนี่พี่น้องเบิ่งหนังเพิ่น หนาบ่ นะครับสดบ่ เอานะครับน้ำลาง นี่ครับสวย อ่ะเล็บงามนะครับขอเท่าอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งมาลูกไปมันติดขอบพอดีหายางโซ่พอดี อ่ะเบียงไปอีกฝั่งหนึง อ่ะนะครับ เอาโอ้ยหมูตอน น้องหมูตอน เป็นตัวแรกครับ33,000ทอง3 เดือนประกันทองครับประกันตำนี้ครับขาทกขาถอนพี่น้อง ตัวที่2ครับพี่น้องเป็นงัวทอง7 เดือน ตัวใหญ่นะครับสูง144ครับพี่น้อง ลูก2ในท้องครับเปิดถึกๆเอาไปรุ่นลูกนะครับเปิดไว้33,000ครับพี่น้อง33,000งัวเฟรม144ครับ แล้วก็ทอง7 เดือนกว่าครับนี่พี่น้องเอ๋ยผมเบิร์นซื้อเพื่อนน้องแต้มนะครับน้องแต้ม งัว ลูกแรกครับตัวที่2ในท้องครับพี่น้อง อ่ะราคานี่ประกันทองครับขาทกขาถอนประกันให้15 มือครับส่งฟรี150 กิโล ผู้ใดเล่นงัวใหญ่ ใหญ่ล้นตาพี่น้องเอ้ย นะครับเครื่องดำ พ่วงหางดำนุ่มสีเต่าครับลูกแรกลูกสองในท้อง นะครับน้องแต้มมีแต้มนี่ต้องท้องอีกหน่อยนึงนะครับ เอาไปรุ่นลูกเพิ่น สดดีนะครับออกลูกกระทบ ขอบหูดำนะครับจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวง ครับหน้าตาน้องเพิ่น ขาถูกขาถอนผมประกันให้15 มือครับ เล็บเพิ่นนะครับนี่ขอเท่ากับประมาณนี้ครับงัวใหญ่นะครับบ่ได้เป็นหยังครับ เอานมสีเต่า น้องแต้ม7 เดือนพี่น้อง เอ้ย เอามันใหญ่หล่นตาพี่น้องเอ้ย33นะครับส่งฟรี150 โลครับพี่น้องใกล้ๆขี่รถว่าเอานะครับ เอามารถได้อีดอก เดี๋ยวเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนื้อหนังดีนะครับนี่บอจอยเลยเด้อ งัวก็ถือว่าเนื้อหนังสุดยอดและงัวไก่ขอดอ่ะเด้ ตัวบอกใหญ่หนึ่งเนาะ เบิ่งฝั่งนี้ นะครับเบิ่งฝั่งสายเพิ่น นะครับหน้าตาโอ้หันมาตัวคือเป็นงานเลยลูก เข้าทานะครับอันนี้ตัวนี้มีแต้มไอ้ตัวจางๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลูกให้เป็นลายเพิ่นนั่นแหละ งัวจับได้ใบได้อีกนะครับนี่ อยู่ไกลๆนะครับย่านโอ้ยสื่องัวไปย่านมันส้นย่านมันจับบ่ได้นี่พี่จ่าจับให้เบิ่งลูกโต นะครับงัวจับได้ใบได้สดดีครับพี่น้อง สามสามเอาไปรุ่นลูกนะครับ เอาไปรุ่นลูก หูเพิ่นกับประมาณนี้ว่าเป็นหยังตรงนี้เนาะ เอานะครับ เบิ่งชัดๆนะครับคอเท่านะครับนี่คอเท่างัวใหญ่บ่เป็นหยังครับพี่น้องนี่คืองัวใหญ่นะครับ นมงามนมสีเต่าครับเป็นงัว ลูกสองในท้องนะครับสมหลอดมาแต่ว่าใบหลอดผมบ่ได้มานำนะครับ มักถึกใจกระโทษนะผมมักเพราะว่าหนึ่งมันตัวใหญ่สองอันนี้ไซส์เพิ่นดีนะครับ นี่หลังกว้างกว้างพี่น้องมือพี่จ้า นี่ครับจับได้ทุกหม่องนะครับนะเครื่องเพิ่นดำปึ๊ด เอาไปดุนลูกครับพี่น้องไปดุนลูก เลี้ยงอีก2 เดือนไงลูกก็ตัวนี้นมสีเต่า พ่วงหางดำมักถึกใจโทรมาครับราคานี่ก็ ผมว่ามันบ่นี้เหนือหลายปานใดดอกครับพี่น้องมันใหญ่ เบิ่งถ่ายที่นะ ครับซื้อว่างัวอ้วนอยู่เด้นี่ โตที่สองครับ เพิ่นติดกับตัวแรกนะครับพี่น้องติดกับตัวแรกแห้งเป็นงัวคอกเดียวกันนะครับครับพี่น้องพ่อมีเงินก็สามารถที่จะซื้อไปน้ำกันก็ได้นะครับ ไปเป็นหมู่กันนะครับ พ่อทั้งสองตัวประกันให้นะครับ มันติดเอื่อยแห้ง อ่ะที่ใส่เฉียงดีครับค่าทุกค่าถอนผมประกันให้ครับ15 มื้อเด้อ พ่อประกันให้ครับ งัวใหญ่นะครับสายลูกกระทบ นะลูกเนาะหนากระโหนกดีนะครับนี่ เอาขอบหูกระดำ ประกันทองครับ7 เดือน นะครับหนังกระนาดี เอาสนใจโทรมาเลย นะครับพิกัดก็อยู่บ้าน สหกรณ์นิคมนะครับตำบลนาหวาอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับอ่ะให้เพิ่นยางเขาคอไปโชว์เลย นะครับอ่ะยางไปแล้ว ครับยางในปกติละ ไปลูกไปเอาจบแล้วอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ